อุตายไว้กรี๊ดงานนี้เรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้หรือเปล่า เราก็นึกว่าโรเซ่นะไปซุ่มเงียบทำอะไรอยู่ที่นิวยอร์กคนเดียว เพราะว่างาน Met Gala ก็ไม่เห็นเธอไปร่วมงานนะคะ เห็นแต่ยายเกียวค่ะไปออกงานแค่คนเดียวใช่ไหมล่ะ ที่แท้ค่ะก็หนีเที่ยวกันกับตลิดนั่นเองนะคะ เพราะว่าล่าสุดเพราะว่าเธอกับน้องลิซ่าเพิ่งบินกลับมาจากอเมริกาค่ะ ถึงเกาหลีใต้เมื่อคืนนี้นี่เองโอ้ยน่ารักกันมากๆค่ะ ดูสิคะใส่แว่นตาดำเหมือนกันด้วยนะคะ แล้วก็เดินควงคู่กันออกมาจากสนามบินค่ะคุณผู้ชม ก็เนี่ยค่ะเห็นน้องลิซ่ากับเจ้าแชงกลับมาแบบนี้นะ เท่ากับว่าสาวๆแบล็คพิงค์ตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่ในเกาหลีครบกันทุกคนแล้วนะคะ ซึ่งสาวๆค่ะก็จะได้หยุดพักยาวๆค่ะ ก่อนที่จะกลับมาขึ้นเล่นคอนเสิร์ตอีกทีในวันที่ 13-14 พฤษภาคมที่สิงคโปร์นะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงไปนะว่าช่วงนี้จะเหงาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมค่ะ พี่จิซูก็จะมีงาน fansign มาให้บลิงได้หวีดกันอีกรอบหนึ่งด้วยเหมือนกัน เป็นการจัดงาน fansign รอบที่ 2 นะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารและก็ความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่ากับเจ้าแชงมาฝากแล้วกันค่ะ สองสาวกลับถึงเกาหลีใต้โดยสวัสดิภาพแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า